เมืองถาราบริวัตรเป็นอำเภอที่ตั้งอยู่ในจังหวัดสตึงเตรง ทางตะวันออกเฉียงเหนือของกัมพูชาริมแม่น้ำโขง จากการสำรวจสัมมโนประชากรของกัมพูชาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีประชากร สามหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบห้า คน ศิลปะแบบถาราบริวัตร พ.ศ. หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เรียกตามชื่อสถานที่ค้นพบทับหลังกลุ่มหนึ่ง บริเวณเมืองถาราบริวัตรจังหวัดสตึงเตงของประเทศกัมพูชา ริมแม่น้ำโขง ทางภาคใต้ของประเทศลาว เนื่องจากลักษณะทับหลังแบบถาราบริวัตรมีลักษณะคล้ายศิลปะอินเดีย แบบคุปตะและหลังคุปตะ นักวิชาการจึงกำหนดอายุประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ทับหลังแบบถาราบริวัตรในประเทศไทย นาง Mireille Benisti กล่าวถึงทับหลังแบบถาราบริวัตรว่าเป็นทับหลังที่เก่าแก่ที่สุดของศิลปะขอมในราวกลางพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ซึ่งค้นพบทับหลังศิลาหกชิ้นที่เมืองถาราบริวัตรจังหวัดสตึงเตรงของกัมพูชา บริเวณฝั่งขวาของแม่น้ำโขง และพบที่ปราสาทกระตบสองชิ้น นางเบนิสตี้เห็นว่าทับหลังซึ่งค้นพบที่ถาราบริวัตรเก่าแก่ กว่าที่สมไพกรุกและถาราบริวัตรอาจเป็นสถานที่ตั้งของเมืองพวปุระของพระเจ้าพววรมัน สำหรับทับหลังสองชิ้นซึ่งค้นพบที่ปราสาทขตบนั้น นางเบนิสตี้เห็นว่าคงสลักขึ้นในปลายศิลปะแบบสมไพรกุกราวพ.ศ. หนึ่งพันสองร้อย ในประเทศไทยได้ค้นพบทับหลังแบบถาราบริวัตรสี่ชิ้น ที่วัดทองทั่วจังหวัดจันทบุรี ซึ่งนับว่าเป็นทับหลังขอมแบบถาราบริวัตรอย่างแท้จริง นอกจากนั้นยังได้ค้นพบศิลาจารึกขอมในพุทธศตวรรษที่ สิบสอง หลักหนึ่ง ซึ่งกล่าวถึงการสร้างศาสนสถานของพระเจ้าอีสานวรมันที่หนึ่ง พร้อมกันนี้ยังมีทับหลังอีกชิ้นหนึ่งซึ่งรักษาอยู่หน้าอุโบสถวัดสุปัตนาราม จังหวัดอุบลราชธานี อาจกล่าวได้ว่าเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อระหว่างศิลปะขอมแบบถาราบริวัตรและสมไพรกรุก และอาจสลักขึ้นเมื่อราวพ.ศ. หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ในประเทศไทยได้ค้นพบทับหลังแบบถาราบริวัตรสี่ชิ้นดังนี้ ทับหลังศิลปะแบบถาราบริวัตร พ.ศ. หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ค้นพบภายในเมืองพะเนียดวัดทองทั่วทั้งหมดสามชิ้น อยู่ที่วัดทองทั่วหนึ่งชิ้น พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครหนึ่งชิ้น และวัดเขาพลอยแหวนหนึ่งชิ้น หนึ่ง ทับหลังแบบถาราบริวัตรวัดทองทั่วจันทบุรี จัดแสดงภายในห้องศิลปะร่วมสมัยแบบเขมร พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครกรุงเทพ สอง ทับหลังแบบถาราปริวัตรวัดทองทั่วจันทบุรี จัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์โบราณสถานเมืองพะเนียด วัดทองทั่ว ตำบลคลองนารายณ์ อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี สาม ทับหลังแบบถาราบริวัตรวัดเขาพลอยแหวนจันทบุรี จัดแสดงที่วัดเขาพลอยแหวน ตำบลพลอยแหวน อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี สี่ ทับหลังแบบถาราบริวัตรวัดสุปัตนารามวรวิหารอุบลราชธานี ทับหลังถาราบริวัตรนี้พบที่ปราสาทบ้านสะพือใต้ ซึ่งขนย้ายมาไว้ที่วัดสระแก้ว อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี จัดแสดงที่หอศิลปวัฒนธรรมวัดสุปัตนารามวรวิหาร ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เมืองถาราปริวัตรเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดสตึงเตรง ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศกัมพูชา ชื่อถาราปริวัตรเป็นชื่อไทยที่ตั้งด้วยคำในภาษาสันสกฤตแปลว่า จุดที่แม่น้ำไหลวน มีที่มาจากที่ตั้งของตัวอำเภอถาราปริวัตร ซึ่งเป็นจุดที่แม่น้ำโขงและแม่น้ำเซซานไหลมาบรรจบกัน จนเกิดเป็นวังน้ำวน ในวงวิชาการด้านศิลปะของไทยเรียกชื่อศิลปะเขมรที่มีอายุอยู่ในช่วงประมาณ พ.ศ. หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ว่า ศิลปะธาราปริวัตร ดังได้กล่าวแล้ว ศิลปะแบบถาราปริวัตรเรียกตามชื่อสถานที่ค้นพบทับหลังกลุ่มหนึ่ง บริเวณเมืองถาราปริวัตร จังหวัดสตึงเตรง ประเทศกัมพูชา ริมแม่น้ำโขงทางภาคใต้ของประเทศลาว เนื่องจากลักษณะทับหลังแบบถาราปริวัตรมีลักษณะคล้ายศิลปะอินเดียแบบคุปตะและหลังคุปตะ นักวิชาการจึงกำหนดอายุประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสอง